สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจ AUTO LIFT TECH ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AUTO LIFT TECH นะฮะแล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมเป็นตัว Toyota Camry ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะฮะเข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุดเครื่องเสียงพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าชุดใหญ่นะครับคันนี้นะฮะเอ่อราคาติดตั้งทั้งหมดเอ่อร่วมแสนครับคันนี้ร่วมแสนนะครับเรียกว่าชุดใหญ่จริงๆนะครับคันนี้ก็จะติดตั้งเป็นเอ่อชุดลำโพงนะฮะเป็นชุดลำโพง เปลี่ยนชุดลำโพงหน้าหลังใหม่นะครับผม แล้วก็ทำการเพิ่มเป็นตัว Processor นะครับ เป็นของ Musway อ่า เดี๋ยวผมไล่ทีละตัวดีกว่านะ ไล่ทีละตัวดีกว่า ลำโพงหน้าหลังนะครับ ที่เปลี่ยนจะใช้เป็นคู่หน้าของตัวนี้ฮะ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า ไอ เอส เอ่อหกเก้าศูนย์ ที โอ วาย นะครับ ก็คือเป็นตัว Plug and Play ตรงรุ่น Toyota นะครับ ตัวนี้นะฮะอ่า ที โอ วาย คือรหัสของ Toyota นะครับ คือเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ Plug and Play คือถอดเสียบได้เลยนะครับผม แล้วก็คู่หลังนะครับ คู่หลังจะใช้เป็นตัว หนึ่งหกห้า เอ ซี นะครับ ตัวนี้นะโอเคเป็นแบบกลางแหลมในตัวนะครับผมของ Focal นะครับ เราจะเลือกใช้เป็นของ Focal ทั้ง สอง ตัวหน้าหลังนะครับผม แล้วก็ Sub Box นะครับ Sub Box เลือกเป็นตัว iBus สองสิบ นะครับของ Focal อีกเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของเอ่อ Processor นะครับ Processor เราจะเลือกใช้เป็นของ Musway นะครับตัว เอ็ม สี่ นะตัวนี้นะครับเอ่อ Processor พร้อม Power Amp ในตัวนะครับผมเป็นแบบ Plug and Play เช่นเดียวกันนะครับผมสามารถจูนจูนเสียงผ่านคอมพิวเตอร์นะฮะตัวนี้ให้เสียงที่สุดยอดมากนะครับผมเรียกได้ว่าเยี่ยมเลยนะแล้วก็เมื่อเปลี่ยนเครื่องเสียงแล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือ damp นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น damp ของ เอส ที พี นะครับเป็น damp นะครับระดับโลกนะเรียกได้ว่าเป็น damp คุณภาพระดับโลกเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับใช้เป็นตัวซีรีส์ Black Silver นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นแบรนด์ damp จากรัสเซียนะครับตัวนี้นะฮะมีใบการันตีเลยนะครับว่าเมื่อใช้ไปเนี่ยจะไม่มีสารพิษนะครับไม่มีสารพิษระเหยอยู่ในห้องโดยสารแน่นอนนะครับสำหรับตัว damp ตัวนี้นะฮะแล้วก็เข้ามาที่ AUTO LIFT TECH นะครับแน่นอนเลยต้องติดตั้งเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้เลยนะระบบฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ Toyota Camry นะ สองพันสิบเก้า นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้านะครับ iLift นะโอเคตอนนี้ก็ทำการติดตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการติดตั้งกันดูนะอันนี้จะเห็นว่าเป็นลำโพงเก่านะครับอ่าอันนี้จะเป็นลำโพงเก่า อันนี้เป็นคู่หลังนะครับ อันนี้เป็นตัวหน้านะ สังเกตว่าตัว ไอ เอส หกเก้าศูนย์ เราเนี่ยลักษณะจะเป็นวงรีเลย ตอนนี้ช่างติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนการประกอบแล้ว ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวเดิมนะ แล้วก็คู่หลังนะครับจะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นคู่หลังเดิมนะครับ คู่หลังเดิมนะครับ ของใหม่จะเปลี่ยนเป็นตัว หนึ่งหกห้า เอ ซี นะครับผม หน้าคาร์บอนนะฮะของ Focal โอเคก็ทำการติดตั้ง ตอนนี้ลำโพงทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Camry คันนี้ก็คือมาติดตั้งเป็นชุด interface Android ตรงรุ่นนะครับ ก็คือใช้จอเดิมเนี่ยใส่ระบบ interface Android เข้าไปนะครับ ก็คือสามารถเล่นจอเดิมเหมือนเหมือนจอ Android เลยนะครับ ใช้งานดู YouTube ฟังเพลงดูหนังนะครับ ผ่าน YouTube อ่าดู Google Map นะครับโหลดแอปพลิเคชันฟังเพลงจาก JOOX ในจอเดิมได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคตอนนี้ก็ทำการติดตั้งกำลังประกอบแล้วนะครับ ตัวเซนเอ่อในระบบฝาท้ายนะครับ ส่วนในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าก็ตอนนี้ทำการติดตั้งใกล้เสร็จแล้วอ่าใกล้เสร็จแล้วก็เหลือประกอบอย่างเดียวเราไฟไล่ไฟอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Camry ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีในตอนที่รถเสร็จแล้วนะครับผมโอ้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเดี๋ยวมาลองดูการใช้งานฝาท้ายไฟฟ้าอีกทีนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค แล้วคันนี้ยังเพิ่มอ่ะเกือบลืมเพิ่ม Silent Seal นะครับซีลลดเสียงนะซีลลดเสียงเข้าแบบขอบประตูนะตัวนี้ ซีลลดเสียงบวก damp จะให้ความเงียบที่สูงสุดนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยปกติยางขอบประตูเนี่ยจะช่วยในการลดเสียงลมจากภายนอกเข้าภายในห้องโดยสารอยู่แล้ว เมื่อเพิ่มซีลเข้าไปเนี่ยจะช่วยทำให้ยางขอบประตูเนี่ยแนบสนิทกับ body รถมากขึ้นนะครับทำให้เสียงลมเนี่ยเข้าได้น้อยลงนะฮะลดช่วยลดเสียงลมเข้าได้เยอะเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นนะตัวนี้นะครับยังช่วยถนอมยางขอบประตูนะครับ ช่วยถนอมยางขอบประตูให้ไม่แบนนะครับ เหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องรอดูตอนติดตั้งเสร็จนะครับว่าเราจะใช้งานฝาท้ายไฟฟ้ารีวิวการใช้งาน แล้วก็จะเป็นตัว interface Android แล้วก็ชุดเครื่องเสียงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ และตอนนี้ก็ทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ กับเจ้า Camry สองพันสิบเก้า คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากฝาท้ายไฟฟ้าก่อนเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จากรีโมทนะครับ อันนี้เป็นรีโมทเดิมนะครับ ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่ เดิมทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ทั้งตัวหลักและตัว spare นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ กดเปิดฝาท้ายจากรีโมทนะฮะนี่ป๊าบเปิดมานี่เห็นกล่องสวยๆแบบนี้นะครับ แน่นอนครับฝาท้ายไฟฟ้าต้อง AUTO LIFT TECH เท่านั้นนะครับผมโอเค แล้วก็ที่ตัวฝาท้ายนะครับ จะมีการบิ้วเป็นสวิตช์ปิดเพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะอ่าสวยงามครับเหมือนตรงรุ่นเลย สามารถกดปิดจากตัวฝาท้ายได้นะครับผมนี่หรือว่าจะกดเปิดจากปุ่มเดิมของฝาท้ายนะครับ ก็สามารถกดเปิดได้เลย นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อมาที่ Auto Lift Tech แล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือระบบ iLift หรือระบบเซ็นเซอร์เท้านะครับนี่ นี่ ใช้ได้ทั้งเตะเปิดและเตะปิดนะครับผมเพียงแค่มีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ก็สามารถเดินเข้ามาเตะเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเตะเปิดให้ดูนะ นี่ครับผมสุดยอดมากครับผมเรียกได้ว่าใช้งานระบบทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับเจ้าฝาท้ายไฟฟ้านะโอเคสำหรับฝาท้ายไฟฟ้าก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูระบบ interface และระบบเครื่องเสียงกันในรถต่อเลยครับผมโอเคไป โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูพลังเสียงนะพลังเสียงกับเจ้า Camry คันนี้นะครับติดตั้งเป็นชุดลำโพง Focal ชุดใหญ่เลยอย่างที่บอกไปนะครับตอนต้นอ่าชุดเนี้ยเป็นแสนครับร่วมแสนเนาะเป็นลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับแบบตรงรุ่นนะฮะแล้วก็ใช้เลือกใช้ Professor Musway นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับมี Power Amp ในตัวเนาะ โอเคแล้วก็ใช้เป็น Sub Box iBus สองสิบ นะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวมาลองดูพลังเสียงกันดีกว่าว่าพลังเสียงที่ได้เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับมันจะได้ความ ไพเราะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมลองอันนี้เป็นจอเดิมของรถนะครับผมลองเชื่อมบลูทูธนะฮะแล้วก็ลองเปิดเพลงดูเนาะ
Moving like it's feds on uh, probably
อ่าเดี๋ยวลองเพลงแบบเบาๆก่อนเนาะ
Big shit, I need leg warmers, chug water, all up.
เนี้ยเดิมๆเป็นลำโพงของ เจ บี แอล อยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าไม่เพียงพอนะอยากจะจัดเป็นตัวที่มันเทพขึ้นไปอีกนะครับให้เสียงที่ใสนะครับให้รายละเอียดเสียงที่ดีขึ้นนะครับให้เบสที่แน่นขึ้นอีกนะครับก็เลยเลือกใช้เป็น Focal ในตัวนี้ สังเกตว่า เบสเนี่ยมาเต็มมากสุดยอด คือขึ้นรถมาฟังแล้วไม่อยากลงนะเอาง่ายๆ เพลินมากครับผม สุดจริงอ่ะผมว่าแม่งสุดมากเลยอ่ะ
It's nothing
อืม
personal. I draw the blinds.
คือถ้าเพื่อนๆฟังผ่านวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ไม่เห็นภาพไม่ไม่ได้ยินมิติเสียงมาก แต่ถ้าเกิดมาฟังในรถจริงๆเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องเสียงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ไปดูในส่วนของ Interface Android มากดีกว่านะครับตัวนี้นะฮะสังเกตว่าหน้านี้จะเป็นหน้าจอเดิมนะเมื่อเราอยากจะใช้ Android นะครับตัด Interface Android เนี่ยเราสามารถกดตัดได้ด้วยการ กดเลือกเมนูก่อนนะฮะ ตั้งค่านะครับผม อ่าโทษทีเอาใหม่เอาใหม่ เลือก Audio นะครับ ตัวนี้ Audio ก็เลือกโหมดนะโหมดเชื่อมต่อเนี่ยให้เลือกเป็นโหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถกด Audio ค้างได้เลย ปุ๊บนะอันนี้ก็คือตัดเข้ามาสู่ในหน้า Interface Android นะครับผมอ่านี่นะ ตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ สามารถใช้ได้โดยการแชร์ Hotspot จากมือถือนะครับ ลงไปที่จอนะครับ เดี๋ยวผมลองแชร์ดูนะ ก็เลือกเป็น แชร์ Hotspot ลงไป สามารถใช้งานนะครับ ดูดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube จุกนะ ก็แค่โหลดแอปพลิเคชันลงไปเนี่ย สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม อ่าตอนนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานนะ เป็นตัว YouTube อ่ะลอง YouTube ก่อนนะครับ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้เอ่อ Play Store นะฮะ โดยการล็อกอิน Gmail ลงไปนะครับ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันอื่นๆ ลงมาในจอได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยเนาะ
I'm sorry, but don't wanna talk. I need.
ครับผมในส่วนของ Interface Android นะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เข้าไปที่ตัว Audio ก่อนนะครับอันดับแรกนะ เลือกโหมดเป็นโหมด เอ ยู เอ็กซ์ นี่นะครับ จากนั้นกด Audio ค้างเลยฮะ ปุ๊บ หน้าจอก็จะตัดเข้ามาสู่ Interface Android นะครับ ก็คือสามารถใช้งานเป็นตัว Interface ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงนะ ดูแผนที่โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถ ทำงานได้ในที่นี้ทีเดียวเลยนะครับผม โอเค และในส่วนของเอ่อการเล่นวิดีโอก็สามารถเลือกเล่นวิดีโอ
Messed up.
โอ้
His love is my favorite, but you plus me.
เสียงดังมาก โอเค ก็สามารถเลือกเล่นวิดีโอผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับผม และในเพลงก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเลือกเล่น ผ่าน Music ผ่านกล่อง interface ได้เลยนะครับผมนี่ อ่าเรียกได้ว่าการใช้งานครบสมบูรณ์มากเลยนะครับผม โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว interface Android และชุดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆของ Toyota Camry สองพันสิบเก้า นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรีวิวนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะติดตั้งอุปกรณ์เจ๋งๆแบบนี้นะครับ ในรถของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามที่แฟนเพจ Auto Lift Tech ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
내가 널 지우게.